ขณะนี้ ร่วมถ่ายรูปร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ณ เวลานี้นะคะ เป็นเวลาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอปงทุกท่านนะคะ สำหรับในวันนี้เนี่ยจะมาถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศ การธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธนะคะ ก็ตามที่หลายท่านได้ทราบกันตามแหล่งข่าวหรือว่าสื่อต่างๆนะคะ ว่าในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ท่านหลวงตาบุญชื่นนะคะ จะธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าออกจากวัดสะเกินนะคะ อำเภอสองแควจังหวัดน่าน สู่จังหวัดพะเยานะคะ เส้นทางหลวง หนึ่งหนึ่งสี่แปด และในวันนี้นะคะ ท่านก็จะธุดงค์เรื่อยๆ เข้าพักที่หมวดทางหลวงผาช้างน้อยต่อไปนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยได้มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงาน เอ่อของอำเภอปงนะคะ นำโดยปลัดอำเภอปงค่ะ นำชุดกำลังพลอสกำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานอื่นๆ ในอำเภอปงนะคะ อย่างโรงพยาบาลปง และสภ.ปงค่ะ เข้ามาร่วมกันเพื่อต้อนรับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้แก่ การธุดงค์ของท่านหลวงตาบุญชื่นนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นการถ่ายทอดสด หลวงตาบุญชื่นนะคะ กับการเดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าของท่านนะคะ
หนึ่งหนึ่งสองครับ ครับก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง บ้าน ห้วยเฟืองนะครับ นี่คือรถของประจำรถรถปัจจัยของนะครับของ คณะหลวงตาบุญชื่นนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับพี่น้องประชาชนบ้านห้วยเฟือง ทราบว่าตอนนี้ หลวงตานะครับได้
ค่ะขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่
เดินทางนะครับ
บ้าน
บ้านห้วยเฟืองแล้วนะครับก็
เรากำลังเดินเข้าบ้านปางมะโอหมู่ที่สี่ตำบลผาช้างน้อยนะคะ
ขออนุญาตนะครับให้กับ ญาติแจ้งให้กับประชาชนนะครับ ที่จะมา ถวายนะครับ นะครับ ให้กับหลวงตานะครับ
จะเห็นว่าด้านหน้านะคะมีชาวพุทธมา ตั้งแถวรอแล้วนะคะ ก็ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับของพ่อแม่พี่น้องบ้านห้วยเฟืองนะครับที่จะถวายนะครับ น้ำนะครับให้กับหลวงตานะครับ สิ่งที่ต้องห้ามนะครับ ในการ
ค่ะด้านหน้าขบวนนะคะก็จะมีรถจากทางสภ.ปงค่ะที่จะ
ก็คือ
ให้ ที่จะ ประกาศเสียง
พ่อแม่พี่น้อง ถ้าจะรับน้ำนะครับแล้วก็ สิ่ง การนะครับก็คือ
ค่ะท่านใดที่ เตรียมของถวายท่านนะคะก็แนะนำให้เป็นน้ำเปล่านะคะปัจจัยหรือว่า ของถวายอื่นๆเนี่ยก็ ไม่สมควรนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะคือเขตพื้นที่บ้านปางมะโอหมู่ที่สี่นะคะตำบลผาช้างน้อย ซึ่งหลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านก็ได้ธุดงค์ถึงตรงนี้แล้วนะคะขณะนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะหากว่าไม่สามารถเข้าไปได้ใกล้เพราะว่า สีกานะคะไม่สามารถ เข้าใกล้ท่านได้นะคะ หวังว่าภาพตรงมุมนี้ก็ น่าจะ ดีอยู่นะคะ พอพอได้อยู่ ด้านหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะ เป็นผู้ มีรถนำนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่ ดูแลความปลอดภัยล่วงหน้าให้ท่านก่อน
เตรียมตัวได้เลยนะครับ
ขณะนี้ ร่วมถ่ายรูปร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ ชาวอำเภอปงนะคะ
จังหวัดพะเยาอำเภอปงนะคะ ระหว่างรอยต่อจังหวัดน่านบ้านสะเกิน ตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านค่ะ ขอบคุณท่านนายอำเภอสมเกียรติอาสังค่ะ เดินมาตลอดเลย เดี๋ยวน้ำหนักท่านลดแน่นอน วันนี้ท่านปลัดของปงมารับเนาะขอบคุณมากค่ะท่านปลัดอำเภอ ก็มีความศรัทธาต่อหลวงตาบุญชื่นนะคะ เราถึงมีปฏิเห็นปฏิปทาของท่านอนุโมทนากับทุกท่านด้วยค่ะ สาธุค่ะ
สาธุ ค่ะกำลังเข้าพื้นที่บ้านห้วยเฟืองค่ะ
ครับในตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ความสะอาดนะครับ ก็คือที่
สำหรับระยะทางในวันนี้นะคะ